สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องโรงแรมม่านรูดนะท่านผู้ชม ทุกท่าน มีใครไม่รู้จักโรงแรมม่านรูดมั้ง <laughs> สมัยก่อนนี่โรงแรมม่านรูดนี่ที่เมืองไทยนี่รู้สึกว่าจะแบบฮิตกันมากเนาะสมัยหลายๆปีที่ผ่านมาโรงแรมม่านรูดนี่ฮิตกันบ่อย แล้วก็มีข่าวมีอะไรกันวุ่นวายพอสมควรแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเงียบๆไป ไม่แน่ใจว่ากิจการโรงแรมม่านรูดของเมืองไทยเป็นยังไงบ้างเนาะแต่อันนี้มันก็เลยมีข่าวมาเนาะ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้ฟัง ว่า คุณรู้หรือไม่ว่า ช่วงไหนโรงแรมม่านรูด คนใช้บริการมากที่สุด โดยที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงเลยประมาณนี้ท่านผู้ชม แปลกไหม ก็เลยแบบว่า พอดีมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า คนที่ใช้บริการ ม่านรูด ลองทายดูซิว่าจะเป็นช่วงไหนท่านผู้ชม ช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายไหม ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหรือช่วงดึกๆหรือช่วงเช้า บางท่านทายมาก็อาจจะ ไม่ถูกเนาะ ท่านใดมี ความคิดก็ลองคอมเมนต์มานะท่านผู้ชม ว่าช่วงไหนสะดวกช่วงไหนไม่สะดวกเนาะ แต่ที่มีข่าวมาก็คือ เป็นข่าวว่าในวันที่2ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ เว็บไซต์ ET Today ท่านผู้ชม เป็นเว็บไซต์ของประเทศไต้หวันเนาะ ออกมารายงานว่า ช่วงพีคที่สุด ช่วงพีคก็คือช่วงที่แบบว่า เร่งด่วนหรือว่ามีคนเข้ามาใช้บริการเยอะที่สุดเนี่ยเขาเรียกช่วงพีคเนาะ ก็คือจะเป็นเวลาใดท่านผู้ชม <laughs> ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายไม่ใช่ ช่วงกลางคืนก็ไม่ใช่ แต่ ทุกท่านอาจจะคาดไม่ถึงเนาะ มันเป็นช่วงเช้าตรู่ท่านผู้ชมเช้าตรู่ก็คือก่อนจะไปทำงานอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วสงสัยมากว่าทำไม ลูกค้าถึงแบบว่า มีคนช่วงนั้นเยอะ มันก็จะมีอยู่ มันจะมีเวลาบอกอยู่เนาะก็คือเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานโรงแรมเขาเป็นคนบอกเองว่า เวลาที่พีคที่สุดคือช่วงเช้า ประมาณตีห้า ตีห้าถึง7 โมงเช้า เพราะปกติคนจะทำงานประมาณ8 โมง9 โมงเนาะ อันนี้ทำไมมีคนมาใช้บริการตีห้าถึง7 โมง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่า อาจจะมีเป็นกิ๊กเป็นกั๊กอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> เป็นกิ๊กเป็นกั๊กก็คือ อาจจะบอกทางบ้านว่า จะรีบไป เคลียร์งานงานค้างอยู่อะไรประมาณนี้เนาะ หรือจะบอกว่าพอดีมีงานประชุมก็เลยต้องรีบมาแต่เช้ามาเตรียมงานเตรียมอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือประมาณนี้ก็คือ อาจจะ นัดกิ๊กนัดอะไรไว้เนาะมีกิ๊กมีกั๊กอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณตีห้าถึง7 โมงเช้าเวลานี้คือเวลาที่พีคที่สุดก็คือเวลาที่คนมาใช้บริการเยอะที่สุด แล้วก็อีกเวลาหนึ่งที่ มีคนมาใช้บริการเยอะจะเป็นช่วง 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม จะเป็นเวลาที่เลิกงานพอดี เราก็อาจจะบอกทางบ้านว่า อันนี้มากับกิ๊กเนาะก็อาจจะบอกทางบ้านว่า ทำโอทีอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าไม่บอกทำโอทีก็จะบอกว่า รถติด รถติด มาช้าอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่นิยมกันก็คือช่วงดึก ประมาณ 22 นาฬิกาเป็นต้นไป 4 ทุ่ม 4 ทุ่มเป็นต้นไป ก็จะบอกทางบ้านว่า มาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ หลังจากเลิกงาน after work อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม หรือว่าก็จะบอกว่า เพื่อนๆชวนมา งานวันเกิดงานอะไรก็ว่าไป <laughs> แต่จะว่าไป ดิงแดงดังอะไรก็ว่าไปเนาะประมาณนี้แหละแต่ช่วงนี้ก็จะ ช่วง 4 ทุ่มนี้ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เพราะว่า ต้องรีบกลับบ้านเนาะ4 ทุ่มนั่นแหละต้องรีบกลับบ้านก็คือ โดยประมาณก็จะประมาณนี้ สรุปก็คือ เวลาที่พีคที่สุดที่สำคัญที่สุดที่คนนิยมไปโรงแรมม่านรูด น่าจะเป็นโรงแรมที่อยู่ไต้หวันเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่ใช่โรงแรมที่อยู่เมืองไทยเพราะว่า มันเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศเนาะ ของประเทศไต้หวัน สรุปก็คือช่วงเช้าตรู่นะท่านผู้ชม ช่วงเช้าก่อนไปทำงานก็คือจะ ฮิตที่สุดเนาะท่านผู้ชม พอดีตาต้าพาเที่ยวมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมากๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบ ดูแล้วประทับใจหรือว่าชอบก็ อยากจะให้กำลังใจก็กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวก็จะเอามานำเสนอกันเล็กน้อยให้ทุกท่านได้ฟังเนาะ คลิปนี้คงมีแค่นี้นะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายพบกันใหม่นะ